โอเคนะครับผมก็ สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟ700นะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปผ่านในส่วน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดหัวนะครับกันที่ทีมข้ามเซิร์ฟกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับก็ เดี๋ยว หมู่เกาะท้าทายก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ 7,000 นะ ก็ไปที่ซองจดหมายนี่ครับในส่วนของการเชียร์พันธไมตรีเนาะเขาก็แจก item มาแล้วนะครับเราก็รับกันเถอะนะครับ ผมเชียร์ติด1 ของ 3หมดเลยนะก็ได้มาครบเลยนะครับผม ใส่ถูกเป๊ะๆนะครับผม ก็กวาดล้างได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของเสาท้องฟ้าผมก็กวาดล้างได้แล้วนะ ก็ใช้ให้ครบเลยนะกันนะครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อยดีนะฮะ ถัดไปนะครับไปเลย อันนี้คือ e v e t a l นะครับนกวายเรานะฮะพลัง 750,000 ประมาณ 750,000 ได้นะครับ ก็มาถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับ ดีเยี่ยม แจ่มสุดๆนะฮะ กดไปที่เรียบร้อยครับกดไปเลย กดอีกนะฮะกดอีกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคส่งได้4รอบนะครับตรงนี้ เดี๋ยวส่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะไปเล่นข้ามเซิร์ฟแล้วล่ะ ตอนแรกเกินข้ามเซิร์ฟแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะ โอเคนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้ วันนี้ตั้งใจจะทำให้ได้พลัง3ล้านนะแต่ไม่รู้จะถึงไหมนะฮะ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับวันนี้ผมจะลง ฐานปฏิบัติการคันโตให้ดูกันด้วย นะครับว่าเล่นยังไงนะและอัพพลังกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนั้นลงไทม์เซิร์ฟก่อนแล้วกันนะฮะ ระหว่างที่เราจะไปเล่นฐานปฏิบัติการนะ โอเค ID เซิร์ฟ700นะเซิร์ฟนี้ไม่เคยเล่นฐานปฏิบัติการคันโตสักครั้งเดียวนะครับจะเล่นให้ดูนะฮะ พอดีว่าเวลามันเหลือนะครับก็เลยจะลองลงให้ดูนะฮะ เห็นเล่นด่านพวกนี้ก็ก่อนให้จบกันไปนะฮะ มันแค่แป๊บเดียวนะครับผมเล่นได้ไม่กี่ด่านเองนะครับประมาณ5ด่านได้มั้ง ถ้า731นี่หนักเลยได้3ด่านนะครับตามเลเวลอะนะฮะเลเวลน้อยมันก็ลงได้แค่ไม่กี่ด่าน โอเคเว็บสุดท้ายนะครับ ก็ตีไปเลยนะไม่มีอะไรมากตรงนี้ โอเคครับผม ด่านถัดไปกันเลยนะครับ แจ่มที่สุดแล้วตรงนี้ โอเค ลุยกันเลย นะครับ <laughs> มานะครับผม ตูมเรียบร้อยครับ อ๋อตุ้มเรียบร้อยครับอีกทีหนึ่ง ยังไงล่ะโอเค โอ้โหได้30เพชรเลยนะฮะ ด่านถัดไปนะครับด่านสวนสาธารณะ บานาน่านะฮะ โอเคทีมครบมี zoroark 1ตัวนะครับ ได้อยู่นะตรงนี้ไม่ยากไม่ยาก ตับเข้าให้ครับ1ดอก ตับเข้าให้อีก2ดอก โอ้ยล่วงเลย โอเค นี่ครับ พาวเกียร์ล่วงไปเซ นั่นไง ล่วงไปเซ นี่แหละโดนไปอีก โอเคครับด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะเล่นได้กันในวันนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจอันอื่นกันต่อนะครับ พลังตอนนี้ก็29295 2,950,000 ทีมหลักของเราก็คือ ยูโนวามิทูเกราะแล้วก็นาริตมิลาดนะครับ เรียบร้อยนะฮะโอเค ก็ลงไปเรียบร้อยลงแค่แป๊บเดียวเองนะไม่ได้ลงเยอะมากนะครับตรงนี้ แล้วเราถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ทำ ในส่วนของ quest ก่อนแล้วกันเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่า เราจะต้องเอาของไปอัพพลังนะฮะนกวายนะฮะ เราเพิ่งได้นกวายมานะครับสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นกวายก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ เราเอาไว้ใช้นะครับ ในทีมความมืดนั่นเองนะครับผมตรงนี้ ด่านที่เราหลุดออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับเข้าไปเล่นใหม่ นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะฮะ เข้ามาได้เลยนะครับไม่มีอะไร อ่ะเรียบร้อยครับประมาณนี้แหละง่ายๆ โอเคครับ กดไปเลยครับตรงนี้นะฮะ ก็ไล่เล่นให้หมดนะครับทุกด่านเลยนะฮะ อ่ะต่อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวกดด่านสำรวจเลยนะฮะตรงนี้ ได้โปเกมอนสุดยอดมานะครับเป็น หนึ่งในตัวที่ กำลังอยากจะได้อยู่พอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงต่อสู้นะครับตรงนี้ก่อน นะครับ ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะครับก็เอาชิ้นส่วน นะครับ เหรียญแฟตนะครับเอาเก็บไว้แลกนะครับทำเทพนั่นเองนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเค ข้ามได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ ต้อง2ใน3นะครับถึงจะ ชนะนะ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะก็ได้รับ ชัยชนะมานะครับ อ่ะแต้มนะครับจะถึง 2,000 แล้วนะครับก็ไล่เล่นไปนะครับให้ครบ10 รอบกันไปเลยนะครับตรงนี้ โอเคเล่นครบ10 รอบแล้วนะครับก็ รับไป10 เหรียญนะ โอเค150 คะแนนแล้วนะครับ มิลเลอร์ต่อนะครับ ยังไม่มีตัวที่เราเล่นเลยโอเคมีอยู่1ครั้งนะครับสามารถเข้าเล่นได้นะ สำหรับ เรจิกิกัสนะครับ โอเค สู้ไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากตรงนี้ โอเค แจ่มสุดนะครับบอกก่อนเลย มานะครับเรียบร้อยแล้ว รับของรางวัลไป แล้วถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไป รับของที่ถ้ำมันตราเนาะแต่ก็ยังลงไม่ได้หรอกนะฮะเพราะมันเก่งเกินไป ให้ผมก็ ไล่เล่นในจุดที่พอเล่นได้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าในส่วนของเสาท้องฟ้าเนี่ยเราไม่มีให้เล่นแล้วนะครับก็ต้องไปลงด่านผจญภัยแทนอะ ถึงจะเอาเวลามาหักล้างกันเนาะตรงนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ รับไอเทมกันไปเรียบร้อยเอ้า หลังเจ้าถิ่นไม่สู้หรอกโหเก่งเกินใครไปสู้ได้นะครับ ลองดูนะครับ เล่นต่อสู้นะครับเหมืองแรกกันออโต้ไปเลยนะครับ เหมืองแรกเรา ไปนะครับ โอ้โหมาแต่ได้ก็แพ้เลยอะ แล้วประเด็นคือแม่งแพ้ทีมหลักด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด่าน2ไอ้ทีม2กัน ได้ไหม โอ้โห ยากนะ โอ้รอบนี้นี่คือยากเลยล่ะนะฮะ โอเคนะครับแล้วถัดไปเนี่ยก็จะเหลือให้เราเล่นแค่ หอคอยนะครับ โอเคก็ลงเท่าที่ลงได้เนาะลงไปก่อน ลงไปเด้เดี๋ยวอัพพลังกันด้วยนะตรงนี้ เอากดผิดนะครับผม โอเค โอเคแจ่มมากนะครับ ไปกันต่อนะครับตรงนี้ สู้ทีมขวาเลยกันนะ เฮ้ยผมลืมเอานกไวออกก่อนนะเนี่ย เพราะมันยังไม่ได้เก่งมากไง เอามาสู้เดี๋ยวไม่ไหวนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเค อุ้ยโดนก่อนเลยนะฮะ เอาดิ จัดไป เดี๋ยว เขาจะให้ผ่านไปไวต้องเอา ยูโนวามาเล่นนะครับ อ่ะโอเคน่าจะได้อยู่ เพราะเล่นตรงนี้มันจะเสียเวลานะครับ เอ้าตีวืดเหรอเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค เพิ่มเลยนะครับ ปล่อยไปปลดปล่อยไปก่อนหนึ่งที ยิงไปหนึ่งดอกนะครับ โอเคดูดเลือด 100% โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนทีมมานิดนึงนะทีมนี้ไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยวเชงทีมแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ รับบัฟกันก่อนแล้วกันนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะ สู้51กัน เปลี่ยนทีมนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปใน Union ก่อนแล้วกันนะ ในส่วนของ Union เรายังไม่ได้ไปเคลียร์เลยนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ อะไรต่างๆใน Union ก่อนนะครับ กดไม่หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ Union เหลือหน่อยนึง โอเค อัพต่อได้นะครับ อัพไปเลย เลเวล9แล้วนะ พลังก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว โอเค ตกปลาให้ดูด้วยนะครับทีหนึ่งนะฮะไป จะได้ผ่าน achievement นะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ โอเคแจ่มบ้านเลี้ยงก็ ยังไม่มีโปเกมอนตัวใหม่เลยนะฮะ ดูดิยังไม่มีเลย ไม่มีไข่ <laughs> ไม่มีไข่นะครับ ในส่วนของบอสนะฮะเดี๋ยวกดรับไอเทมกันหน่อยนึง รู้สึกว่ามันจะมี ไอเทมที่ให้เราซื้อด้วยมั้ง ไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะครับ มีแต่อาหาร นะครับตรงนี้ ขนส่งนะครับก็เดี๋ยวขนส่งก่อนนะ อัพไอเทมให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ โอเคจำนวนส่งหมดแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะฮะหมดสิ้นแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ มัน นิดเดียวนะฮะ อ่ะกดแมวนำโชคได้เลยนะครับกดไปเลย อ่ะออกเดินป่าครับ1 2 3นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ อ่ะเราก็กดไปนะครับตรงนี้มันไม่มีแล้วมากนะมันเหลือแค่ ผจญภัยฟักไข่อะไรพวกนี้เองนะ ก็หมดละนะครับ กิจกรรม มันเหลือทำน้อยอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มตรงนี้ก่อนนะครับให้มันได้ achievement นะ อ่ะคิดว่าวันนี้น่าจะเหลือ81แหละดูทรงแล้ว เหลือเท่าไหร่นะ โอ้ยเหลือนิดเดียวครับเดี๋ยวทำให้มัน81เลยแล้วกันเนาะ ก็ใช้ระบบกวาดล้างแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็25กัน ทั่วหน้าแล้วเนาะ ก็เหลือทำตรงนี้ อ่ะโซโลอาร์คแล้วกันนะ จริงๆก็ทำตัวหลักก่อนไหม เออ โอเคไหม ตรงนี้น่าจะ work กว่านะ อ่ะเดี๋ยวผม กวาดล้างก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะ ทีหนึ่ง ทีหนึ่ง ยังไม่ถึงนะ นิดเดียวนะครับผมขอดูหน่อยดิว่าประมาณไหน โอ้โหแค่เศษเสี้ยวอะนะฮะ อ่ะก็อย่าไปใช้ในส่วนของโดนัทเนาะ ก็นะครับ ดันพลังกันดีกว่านะ อ่ะอัพพลังกันนะครับ เท่าที่อัพได้นะ อันนี้เดี๋ยวล้างเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อวานเลยนะ อ่ะก็เหมือนเดิมครับ ก็ใช้ ยังไม่อัพนะเดี๋ยวใส่คอก่อนนะครับ ใส่คออัปเดตนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อวานเราล้างถึงไหนละยิมนี้ใช่ไหมเหลืออีกหน่อยนึงนะครับจัดเลยแล้วกัน เมื่อวานแต้มมันหมดก่อนนะ68อันนี้56อันนี้เท่าไหร่27โอเคเดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนนะ68แล้ววันนี้ก็ตอนนี้ดีครับรออะไรอ่ะขึ้นเลยระดับเทพครับ ไม่ต้องสืบเลย อ่ะก็105นะ กดต่อเลย105 93เยอะสุดนะฮะโอเค ตรงนี้ล่ะนะครับ อันนี้นะครับ103 99มาแล้วนะ99จัดไป โอเค สุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นตรงนี้ เยอะสุดคือ86นะฮะจัดไป อ่ะโอเคแถวนี้จบนะฮะต่อไปยิมนี้เลยนะฮะ ยิมนี้เนี่ยเดี๋ยวจัด ATK ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะก็มาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ152ใช่ไหมเราก็กดหาให้ได้ใกล้152ให้ได้มากที่สุดนี่ครับ151เราก็กดอีกอันนึงก็คือตรงบนนี้ นี่ครับ151เยอะสุด อ่ะ129ครับขึ้นสีทองแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมผมบอกแล้ว ไวอย่างกับอะไรผมบอกแค่นี้เลยนะครับ200กว่านะฮะจัดไปเลยนะ นี่ครับ234โอ้โห ขึ้นอย่างเยอะนะฮะ นี่ก็จัดไปอีกทีนึง โอเคสุดๆว่ะ นะครับผม อันนี้อีกอันนึงนะครับ236นะ ผมเจอ200แล้ว228นะครับ อ่ะจัดเต็มเข้ามาได้หลายเลยนะครับผม ต่อมา Special Attack นะฮะ โอเค24ใช่ไหมเราก็ค่อยๆกดไปเจอ20แล้วนะฮะ กดรับ20ไปเลยนะฮะ ถัดไปเนี่ยนะครับอันนี้24เหมือนกัน เจอ18ก็กด18ไปนะฮะ แค่นี้เองนะฮะง่ายๆกดไปอีกครับ24จัดมา21จัดไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะอ่ะกดตัวนี้เสร็จน่าจะเปลี่ยนสีม่วงแล้ว อ่ะยังไม่เจอนะเจอแค่13ต้องกดอีกรอบนึงนะฮะ เพราะมันห่างไกลกับ24ค่อนข้างเยอะ อ่ะ21อีกยิมหนึ่งจะมียิมอยู่ยิมหนึ่ง18อ่ะห่างไกล24อยู่ โอเค17ไม่ได้นะ นี่ไงเจอแล้วโหอยู่ตรงนี้นี่เองเอาไม่พอเนี่ย โอ้โหดูครับ แต้มหมดก่อนนะ เซ็งเลย อ่ะได้พอดี <laughs> ได้พอดีฮะ อ่ะโอเคแต้มหมดนะครับก็ ตอนนี้เราก็ล้างมาแล้วนะครับ ถึงยิมที่5แล้วนะก็ได้สีทองมา4ยิมแล้วนะครับ ก็ได้พลังมาค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะตรงนี้ กดไปเลยครับเรียบร้อย อ่ะ พรสวรรค์นี่ก็ เปิดเลยครับ อันไหนอัพได้อัพนะ โอเคแต้มพรสวรรค์ไม่พอนะ โอเค ค่อยๆอัพไปนะครับไม่ต้องรีบนะ สร้อยข้อมือด้วยเหมือนกันเลยนะครับสร้อยข้อมือเนี่ย อารมณ์เดียวกันครับสะสมมาแล้วก็มาจัดซะนะครับ หลัก10ก็พอนะฮะ โอเค ยอดเยี่ยมเสมอ อย่างละ1พอนะครับจัดไป อ่ะโอเคเรียบร้อยครับที่เหลือก็ ไม่น่ามีแล้วนะเปิด1อันก็พอนะครับ อ่ะ น่าจะหมดแล้วล่ะ เทคโนโลยีทีมก็อัพอะไรไม่ได้แล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเลเวลขึ้นนะ เลเวลขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะครับ นี่เมื่อกี้เลเวล81แล้วสดๆร้อนๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ อัพเลเวลกันเนาะตรงนี้ ตัวหลักเอาเฉพาะตัวหลักไปก่อนนะ โอเคแจ่มไหม ก็ดันพลังกันต่อเนื่องครับตรงนี้ กดไปเลยครับ skill กดไปเลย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 นะครับ กดไปให้หมดนะ นี่แค่นี้เองชิวๆเลย ค่อยๆอัพไปนะครับตรงนี้ คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับตรงนี้ก็ โอเคครับถึงเวลาลงบอสโลกครับผมลงแค่รอบเดียวนะ ลงแค่ครั้งเดียวผมไม่ลงเยอะนะครับแค่ครั้งเดียวก็ได้เศษแล้ว 2-3 เศษก็โอเคนะฮะ ครั้งเดียวพอครับขี้เกียจลงเยอะครับเสียเวลานะ ก็ถ้าใครมีเวลาก็เล่นได้มากกว่าก็ได้โอเคครับเรามาเล่นฐานปฏิบัติการการโตกันนะครับก็จัดตัวกันก่อนเลยนะครับตัวหลัก3 spare 6แล้วก็ตราอีก1นะฮะผมก็เลือกตัวที่ผมใช้งานบ่อยๆแล้วกันนะฮะ อ่ะเราไปดูกันผมจะกดเป็นแบบ automatic นะครับผมดูซิว่าระดับ junior เนี่ย100ชั้นเนี่ยเราจะข้ามผ่านได้ทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลเกตทีนึงว่ามันให้อะไรมาแล้วไปทำอะไรได้บ้างนะอ่ะไปกันเลยนะครับ ก็กดไปที่ automatic ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เรากำลังสู้อยู่แล้วเลือดเราลดเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้ยาด้านซ้ายมือในการเพิ่มพลังได้นะครับ แต่ต้องกดออกมาก่อนนะ โอเค 3แล้ว ศัตรูพลังแค่ 500,000 เองนะเรา2.9 ล้านครับค่อนข้างขาดลอยอยู่ไม่ยากนะตรงนี้ ง่ายมากนะฮะ คือพลังมันต่างกันค่อนข้างเกือบ4เท่าอ่ะ 4-5 เท่าได้นะครับเกือบ6เท่าเลยนะฮะ ถ้าเราแพ้นี่ก็แปลกนะ แต่ต้องมาดูว่าจูเนียร์จะไปถึงด่านที่เท่าไหร่นะ มันจะมีจูเนียร์ เทพแล้วก็อะไรสักหนึ่งอ่ะนะครับด่านละ100นะครับทั้งหมด300ชั้น จัดมา โอเค12ด่านแล้วนะครับ13ด่าน เวลาจะหมดแล้วด้วย ลืมเล่นนะฮะ โอเค15ด่าน สุดๆอะ โอเคผมเข้ามาถึงด่านที่80แล้วนะครับโอ้โหใช้เวลาเล่นนานพอสมควรนะ ก่อนมันจะถึงด่าน80นะครับ82แล้วนะฮะ คือแบบว่าพลังยังไม่ลดเลยนะครับ มีโอกาสที่เราจะผ่านด่านจูเนียร์แบบว่าไม่ตายเลยด้วยนะถ้าดูจากทรงเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวของรางวัลเนี่ยเราจะได้เห็นอีกทีหนึ่งตอนเรากดหยุดนะฮะมันจะมาเป็นกองเลยนะฮะ มันก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้อัพสนามรบแหละนะฮะเดี๋ยวผมพาไปอัพด้วยนะฮะ โอเค ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เอาไว้เพิ่มพลังให้กับโปเกมอนเราด้วยนะฮะ โอเค88แล้ว89แล้วนะครับสุดยอดนะครับผม96แล้วนะฮะ97 98แล้วนะครับสุดยอดเลย99ครับชั้นที่100นะครับจัดมา เรียบร้อยครับ100ชั้นแล้วครับมาตีฟาโรตรงนี้เสร็จก็จะขึ้นด่านถัดไปแล้วนี่ครับก็ไปสู่ด่านสุดยอดเทรนเนอร์นะครับจัดไป เฮ้ยมีคิวเลมพลังเริ่มลดแล้วครับนิดหน่อย มีการฟื้นฟูพลังกลับไปใหม่ ด่านที่4แล้วนะครับ สรุปแล้วจูเนียร์เมื่อกี้100ด่านเราตีไปหมดเลยนะ ไม่พลาดแม้แต่ด่านเดียวนะครับ โอเคด่านสุดยอดมาถึงด่านที่6แล้ว7แล้วนะครับ8แล้วด้วย9 10ด่าน20ด่านแล้วนะครับตอนนี้ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือของที่เราจะได้รับนะฮะ สู้ต่อไป ใช้ยาก่อนเพราะว่ายาไอเลือดมันลดนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาแต้มมาซื้อนะครับยังไม่ต้องซื้อตอนนี้เอาของฟรีไปแปะก่อนอันนี้รับของได้นะครับ เมื่อกี้เราผ่านด่านจูเนียร์มา100ชั้นครับเรายังไม่ได้รับเลยนะฮะ ทุกๆ5ชั้นหรือ10ชั้นนี่แหละเราก็กดรับได้นะ เป็นทั้งแต้มทั้งไอเทมนะครับ ไปอัพฐานปฏิบัติการตรงนี้นะครับโอเคเรามาอัพพลังกันหน่อยนึงนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีหน้าที่แค่เอาตาโคเด็ดนะครับที่เราได้มาจากด่านเมื่อกี้นะครับเอามาวางนะฮะ วางไปเลยนะครับ ก็แนะนำให้เอา stat ที่เป็น stat คู่นะ stat เดี่ยวไม่ต้องเอามานะครับเราก็วางเข้าไปเลยนะฮะ ในส่วนของโค้ดเด็ดเนี่ยนะครับไอ้ที่เป็นป้ายรูปภาพเนี่ยเขาเรียกโค้ดเด็ดนะฮะ สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับโดยการใช้ตัวมันเองซ้ำๆนะฮะ สมมติเราได้มาซ้ำๆเราก็เอามาอัปเดตตัวมันเองได้อีกทีหนึ่ง มันก็จะเก่งขึ้นแหละนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ดู stat ก่อนแล้วผมก็จะเล่นแปะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมจะแปะ stat 2แถวก่อนนะครับ แล้วก็วางไปเลยจุดว่างนะครับ ตอนนี้เราวางได้แค่ตรงกลางนะครับ ตรงกุญแจล็อกเนี่ยเราต้องไปปลดล็อกก่อนเนาะ ก็คือต้องได้การ์ดหรือ coded ตัวนั้นถึงจะปลดล็อกได้ นี่ครับ มันสามารถอัปเกรดได้นะครับ ตรงนี้ สังเกตสีไหมครับ สีที่มันเชื่อมโยงกันนะฮะ ให้ดูสีรอบๆตัว coded โปเกมอนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราวางสีที่ตรงกันเนี่ย มันจะเพิ่มค่าพลังอีกนะ การที่เราเอา coded 1อันไปวางเนี่ย ก็จะได้พลังแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อสีได้นะครับ มันจะได้พลังอีกนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ไอ้ที่เราวางลงไปเนี่ยคือเป็นหน่วยนะครับ เป็นพลังเป็นหน่วย แต่ถ้าเกิดว่าเชื่อมโยงสีได้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะมีการสะสมโบนัส coded ด้วย ถ้าเกิดว่าเรามี coded หลายๆชนิดที่ไม่ซ้ำๆกัน มันก็จะได้พลังเป็นหน่วย โอเคไหมครับ สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีเล่นสำหรับสนามรบหรือฐานปฏิบัติการโตผมมีคลิปแยกอยู่แล้วนะฮะ สามารถไปดูในช่องได้เลยใน playlist นะครับผม โอเค ก็ได้พลังมาเนี่ยเกือบ 3 ล้านนะครับ มันขายแค่ 2-3 พันเองนะฮะ ก็ตีไป3ล้านแหละนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดพลังที่เหลือกันนะครับ ก็มีบางอันที่พออัพได้หรือเปล่า ไม่ได้แล้วนะ เต็มหมดแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าอัพไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่า อันนี้พันธไมตรีนะ โอเค ขอสักหน่อยนึง โอเค เล่นบ่อย เล่นบ่อย <laughs> เอาคืนบ้างพันธไมตรีเนี่ยรู้สึกจะแพ้ช่วงหลังนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมจะไปอัพพลังในจุดของเครื่องประดับกันหน่อยนึงนะฮะ ก็น่าจะจบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับยูโนวาเนี่ยพลังมันถึง 1 ล้านนะครับ ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ มีตัวเดียวเลยที่ทำได้ 1 ล้านเนาะ เพิ่มมาประมาณหลักพันนะครับ ร้อยปลายๆหลักพัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าไอเทมนะครับ อัพประดับหมดแล้ว แล้วทองก็เหลือน้อยมากแล้ว ก็ถือว่าได้พลังมาประมาณนี้แหละนะครับ ก็ประมาณ 3 ล้าน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ผมให้ยูโนวาไปเลยนะครับ โอเค พลังก็นิดเดียวครับ อีกแค่ประมาณหมื่นนิดๆเองนะครับ ก็ 3 ล้านแล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ